วันนี้จะทำเต้าหู้ทอดทรงเครื่องจ้า แล้วเต้าหู้ที่เราทำไว้มาทอดนะจ๊ะ ทอดให้กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มาหั่นต้นหอมจ้ะ หั่นต้นหอมเสร็จก็จะหั่นพริกหยวกนะจ๊ะ หั่นเป็นท่อนๆจ้า ไม่มีสูตรนะจ๊ะ เป็นอะไรที่ชอบกินก็จะเอามาแนะนำจ้า ก็จะหั่นแครอทนะจ๊ะ หั่นตามความพอใจนะจ๊ะ พอหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเห็ดหอม เห็ดหอมหั่นเป็นลูกเต๋าจ้ะ หั่นยังไงก็ได้ค่ะ ทำยังไงก็ได้นะจ๊ะ ทำตามที่เราชอบนะจ๊ะ อันนี้เราชอบแบบนี้เราก็หั่นแบบนี้ แล้วเราก็มาผัดกระเทียม ใส่กับน้ำมัน แล้วก็มาผัดหมูสับนะจ๊ะ ผัดให้เข้ากันไปสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะมาใส่แครอทกับพริกหยวกจ้า พอใส่เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เห็ดหอมนะจ๊ะ แล้วก็จะมาคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็จะมาปรุงรสใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรส แล้วก็จะมาคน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 ไปสักพักหนึ่ง เราก็จะมาใส่ต้นหอมนะจ๊ะ พระเอกของเรื่องก็กำลังจะตามมาก็คือเต้าหู้ที่เราทอดไว้จ้ะ หลังจากนั้นก็มาใส่เต้าหู้ทอดไว้ แล้วก็คนคนคนพร้อมเสิร์ฟจ้ะ คุณสาเรากลับบ้านมาพอดีเลย มาได้กินพอดีเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ